รั่งเมียบ้านเบิดแล้ว
มันจะต้องมีคนมาเบิด
ฝรั่งเมียบ้านเบิดแล้ว
โอ้ยเนาะ
สิได้ซื้อหยังไป
อย่าเทียบกับเขาบอกสมัยเก่าหลายสมัยนี้มันมี
เมียบ้านหาไว้จานบ่
ฮะ
ซื้อหยังเมียบ้านหาไว้ให้จาน
เขาปุ้น
มันบ่มีดอก
มี ข่อยเห็น เสื้อ ต้องเสื้อมันต้องมันเป็นต้องเสื้อใส่ใจที่เขาก็จะ ข่อยเสื้อขนาดข่อยยังถือเขาตัวเลย วันนี้มันก็ยังอยู่นี่ ก็บ่ไปมั่งอยู่
เบ็ด รถก็หลายแต่บัดนี้
หน้าหาดเลย
คนสิเมียบ้านแล้วว่านี่แหม
เนี่ยสร้างตัว
แอบรถ
อยากเก่งน้ำ
อยากอยากนำมันก็รถ
ไม่ตายดอก
เกี่ยวกับรถหลายว่า
บ่หลายดอกโอ้ย
หลายไป ไปจะเมียบ้านเมียซอง
โอ้ยเนาะก็สิมึงโดน
นั่นดู
เบ็ดนี่
อ้วนหนี อย่ามาตำรถเด้อเดี๋ยวรถความ เขาหันมาอยู่ เดี๋ยวไงต่อยหน้ำปากแตก
แม่ว่ากูอ้วนอยู่นี่สิว่า
มาเด้อ ผัดกันนี่เว้ยน้ำหนักเกินหกสิบ เท่าหมดน่ะ
หวานวัน
อ้วนอ้วนบวมบวม หมอลำ
หมอลำ
โอ้โอ้ยาวไปหุ่น ออกสะเก็ดเท้าเนี่ย เทียนแก้ว
นั่งมาจอยยายก็ยังใช้เถอะเบ็ด
อาจจะไม่เป็นโรค
มันไปขี่ไปหยังวางได้อยู่นี่ แค่ก็ได้
เขาป่วยแล้วจำมาเลยดิ ว่าแล้วสิมาขายอยู่แถวแถวบ้านทางคุณมันมง่ายเลยดิ
ไม่ต้องเป็น
ข่อยสิได้กินแต่ละที่
นี่ว่าไง
แต่ละเทีย
ไปฝึกดีกว่า
ข่อยก็บ่มีเงินก็ได้ดิ ของแม่ดิ